สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาที่ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่น่าสนใจที่สุดในปักกิ่ง นั่นก็คือ China Military Museum ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ของทหารกว่า 5,000 ปีนะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่การจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ธรรมดานะครับ แต่เป็นการเล่าเรื่องราวของการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของจีนที่เปลี่ยนแปลงโลกครับ อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับเป็นส่วนที่น่าทึ่งที่สุดนั่นก็คือเทคโนโลยีขีปนาวุธของจีนนะครับที่นี่เราจะเห็น DF5 นะครับหรือขีปนาวุธข้ามทวีปที่มีระยะยิงได้ถึง 13,000 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งหมายความว่าสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ทั่วโลกนี่คือสัญลักษณ์ของการเป็นมหาอำนาจทางนิวเคลียร์ของจีนนะครับแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ DF-21D หรือที่เรียกกันว่า Carrier Killer ขีปนาวุธที่ออกแบบมาเพื่อโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินโดยเฉพาะครับ ด้วยความเร็วแบบไฮเปอร์โซนิก ที่เครื่องป้องกันทั่วไปเนี่ยไม่สามารถสกัดกั้นได้นะครับ สิ่งที่ทำให้ขีปนาวุธจีนน่ากลัวก็คือระบบนำร่องหรือว่า Guidance System ที่ใช้เทคโนโลยี GPS GLONASS และก็เป่ยตู้ระบบดาวเทียมของจีนเองซึ่งทำให้มีความแม่นยำสูงถึงระดับเมตรนะครับตรงนี้คือพัฒนาการของกองทัพอากาศจีนนะครับจากที่เคยพึ่งพาเทคโนโลยีจากสหภาพโซเวียตมาเป็นผู้พัฒนาเองนะครับหรือว่าตัว J-20 Mighty Dragon เครื่องบินรบเซลล์รุ่นแรกของจีนที่สามารถเทียบเคียงได้กับ F-22 Raptor ได้จุดเด่นก็คือความสามารถในการหลบหลีกเรดาร์แล้วก็ระบบ Avionics ที่ทันสมัย สิ่งที่น่าประทับใจก็คือ WF-15 Engine เครื่องยนต์ที่พัฒนาขึ้นเองทำให้ขับกำลังได้ถึง 1,800 กิโลนอตทำให้ J-20 เนี่ยสามารถบินเหนือเสียงได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องใช้ Afterburner ครับ แต่ที่โดดเด่นนั้นก็คือ J-60 J-16D ครับ เครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนระบบการสื่อสารและก็เรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ในรัศมีหลายร้อยกิโลเมตรครับ จีนเนี่ยได้เปลี่ยนกองทัพเรือที่เน้นการป้องกันชายฝั่งมาเป็น Blue Water Navy ที่สามารถปฏิบัติการได้ทั่วโลกครับ Type 055 Destroyer คือเป็นเรือพิฆาตที่ทันสมัยที่สุดในโลกในตอนนี้นะครับด้วยระบบ Radar ESA และขีปนาวุธ Vertical Light System ที่สามารถบรรจุได้ถึง 112 ลูก
8指甲板分管，甲板监察，F3 为你加入飞机。
และนี่ก็คือ CV-17 ฉางตง เรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกที่จีนผลิตเองนะครับ พร้อมด้วยเครื่องบิน J-15 Flying Shark ที่ดัดแปลงมาจาก FU-33
这里是中国海军山东舰。This is Chinese Navy Warship 17 calling.
สิ่งที่น่าจับตามองก็คือ Type 003 ฟูเจียน ที่กำลังเข้าประจำการนะครับ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใช้ระบบยิงแม่เหล็กไฟฟ้า หรือว่า ENF เหมือนกันกับ USS Gerald R. Ford สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือแนวคิด Unrestricted Warfare ของจีนที่ไม่ได้เน้นแค่การสู้รบด้วยอาวุธนะครับ แต่รวมถึง Economic Warfare การใช้เศรษฐกิจเป็นอาวุธ Information Warfare การควบคุมข่าวสาร Lawfare การใช้กฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็ Psychological Warfare ครับ การสงครามแบบจิตวิทยาครับ โครงการ Belt and Road Initiative ไม่ได้เป็นแค่การค้าขาย แต่เป็นการสร้างอิทธิพลทางยุทธศาสตร์ผ่านโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ตอนนี้จีนกำลังเอา AI มาใช้ในการทหารอย่างจริงจังนะครับ วิงหลง แล้วก็ CS Rainbow โดรนต่อสู้ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้ 20 ชั่วโมงกว่าๆพร้อมขีปนาวุธที่แม่นยำสูงนะครับ สิ่งที่น่ากลัวก็คือ Royal Wing หมานโปรแกรมที่พัฒนาเครื่องบินไร้คนขับที่สามารถบินร่วมกันกับนักบินมนุษย์ครับ เพิ่มความสามารถในการต่อสู้ เป็น 2 เท่าครับ จากที่เราได้เห็นในวันนี้นะครับ จีนไม่ได้เป็นแค่ผู้ผลิตสินค้าราคาถูก แต่กลายเป็นมหาอำนาจทางทหารที่สามารถท้าทายการครอบงำของสหรัฐได้จริงครับ ข้อได้เปรียบของจีนนะครับ ผมมองว่าเป็นการลงทุนทางด้าน R&D อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีการผสมผสานเทคโนโลยีพลเรือนกับทหาร แล้วก็มีระบบการผลิตที่มีประสิทธิภาพนะครับ รวมไปถึงมีประชากรที่มีความรู้ทางเทคนิคนะครับ แต่ถ้ามองถึงข้อจำกัดก็คือจีนเนี่ยยังขาดประสบการณ์รบจริงนะครับ รวมไปถึงเทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยยังต้องพึ่งพาการนำเข้าอยู่ รวมไปถึงการประสานงานระหว่างเหล่าทัพด้วยครับ การมาเยือนพิพิธภัณฑ์ทหารจีนครั้งนี้นะครับทำให้เราได้เห็นว่าจีนได้เปลี่ยนจากประเทศที่เคยล้าหลังทางเทคโนโลยีผู้นำในหลายด้านนะครับ สิ่งที่น่าคิดก็คือในอีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้าเนี่ยสมดุลโลกอาจจะต้องเปลี่ยน สมดุลอำนาจโลกเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรไปอย่างไรบ้าง แล้วก็ประเทศต่างๆรวมทั้งไทยเนี่ยจะต้องปรับตัวอย่างไรในยุคที่จีนเป็นมหาอำนาจทางทหารอย่างเต็มตัวนะครับ หากเพื่อนชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe และก็แสดงความคิดเห็นนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ